ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ยมานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ร่วมกับเกษตรจังหวัดนครนายก ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก เตรียมจัดงานเกษตรนครนายกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อส่งเสริมการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย ผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และเป็นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแก่จังหวัด รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดนครนายกให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน โดยกิจกรรมภายในงานมีทั้งการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าพืชผลทางการเกษตร สินค้าดัง สินค้าเด่นจากจังหวัดนครนายก และสินค้าโอท็อปจากทุกภาคของประเทศไทย อีกทั้งยังมีการประกวดผลผลิตทางการเกษตร และนิทรรศการทางการเกษตรอีกด้วย สำหรับงานเกษตรนครนายกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะจัดขึ้นณลานจอดรถหน้าห้างเทสโก้โลตัส จังหวัดนครนายกระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนี้